ขุนศึกเดินเบียดเข้าหาครับผมต่อยไปแล้วโอ้ยดูครับหมัดขวาเข้าเต็มแล้วแทงครับแทงไปฟันศอกฟันศอกครับฟันศอกอีกทีครับผมโอ้มูริสเบกล่วงลงไป สวัสดีครับกลับมาพบกับแอดทีและ Hero Muay Thai นะครับผมวันนี้พาไปชมคลิปการแข่งขันในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับผมระหว่างขุนศึกซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ครับทางฝั่งนวมแดงเจอกับกานิจอนอฟนะครับผมมูริสเบกนะครับผมทางฝั่งนวมน้ำเงินครับเนี่ยขุนศึกนะครับผมศิษย์ของทางซุปเปอร์บอนครับ แตะมือกันก่อนครับถีบมาก่อนเลยครับกานิจอนอฟมูริสเบกเดินเข้าต่อยครับผมนักชกจากอุซเบย์ครับอืมขี่มาตีครับเอาครับตีก่อนเลย มาถึงก็บุกก่อนเลยครับ ขุนศึกต้องระวังให้ดีนะครับผม เดินมาเตะขาหวดขาส่วนขึ้นไปแล้วอุ้ยหมัดมาหนึ่งสองแล้วเตะครับอู้ล้วงลำตัวไปครับอืมถือว่าว่องไวแล้วดูความแข็งแรงของมูริสเบกครับแหม โอ้มานี่ต่อยต่อยแล้วก็เตะขาก่อนเลยครับอุ้ยแข้งขวาไปครับผมแต่ว่าหมัดซ้ายแล้วศอกซ้ายตามมาครับอืมดูว่าแหมขุนศึกต้องคีบไว้ก่อนครับตีไปครับแล้วขวางหน้าไว้ โอ้มาดุเลยครับผมเดินเข้าหาอุ้ยศอกสวนขึ้นไปครับ เอาครับเตะขามาหมัดมาครับหนึ่งสองครับ อืมหวดซ้ายมาครับผมแข้งขวาขึ้นไปเหมือนกันโอ้ยเราหมัดมาครับอุ้ยหลบออกมาก่อนครับ ทำถูกต้องแล้วครับผมยืนรับหมัดไม่ได้ครับมีสิทธิ์โดนได้ครับเตะขาไปแล้วเตะลำตัวครับผมจับมาแล้วอุ้ยจะ จับมาคีบตีครับตอนนี้ครับผลักมาติดลำตัวแล้วโอ้ตีเข่ามาที่ตัวก่อนครับผม ตีไปครับถือว่าความแข็งแรงใช้ได้ครับมูริสเบก อืมอุ้ยหวดขวาสูงครับแหมเกือบโดนเหมือนกันครับเดินมาหมัดซ้ายครับผมแล้วอุ่นล้วงพยายามจะใช้หมัดกระทุ้งนะครับผมแล้วดูครับโดนเข่ากระแทกไปสองที่ ตั้งใจ เดินเบียดให้ติดกับทางเชือกไว้ก่อนนะครับผมจะได้ไม่โดนคีบตีนะครับ เอาครับเดินเข้าหาถีบสกัดไว้ครับ อุ้ยแทงเข่าลูกนี้ครับแม่สวยครับผม เดินแทงเลยนะครับ เตะขวาสูงไปแต่ว่ายังตีอยู่แล้วโอ้โหกวาดล้มลงมาครับ เอาฮะ เดินแล้วหาแทงเข้าไปอีกทีนึงครับอืมแทงเข่าเข้าไปครับเอาครับแลกเข่ากัน จังหวะนี้ว่ายังไงครับพลิกเหลี่ยมมาครับอืมกดไว้ครับแหมไม่ได้มีลูกตามน้ำอะไรครับผมขุนศึก เดินมาถีบไปครับผมโอ้ยหมัดมาแล้วแหมพยายามจะฟันศอกนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ครับแทงเข่าเข้าไปเอาแล้ว อืมจะถึงศอกไม่ถึงแต่เข่าถึงครับ อันนี้โจนอฟว่ายังไงครับ รอเล็งออกหมัดนะครับผมสั่นขุนศึกพยายามจะเดินเข้าไปครับแหมนี่โจนอฟก็ปัดแล้วนี่ครับหมัดซ้ายครับเข้าเต็มหน้าเหมือนกันกระโดดเตะมาเตะอีกทีนึงล่วงลงไป แหม ต้องระวังหมัดซ้ายเลยนะครับผมของกานิจอนอฟครับ ถีบมาครับเอาครับขุนศึกเตะขวาสูงไปแต่ว่ายังไม่พ้นครับเดินเข้าหาเหมือนกัน ยังติดการ์ดอยู่ครับผมเตะได้ไม่ถึงก้านคอครับยังลาคอไม่ถึง เดินบุกเข้าใส่หมัดขวาครับเอาครับเริ่มต่อยบ้างครับเตะขามาเจอหมัดซ้ายหมัดซ้ายมาแล้วก็อุ้ยจะสวนศอกครับเดินถอยมาเตะลำตัวไปทีนึง เอา ครับแข้งครับเตะล่างครับแหมเตะไปเตะคืนเลยครับผม ไม่ให้เสียเปรียบครับเตะสูงมาเอาหมดยกที่หนึ่งครับแม่ยกหนึ่งนี่ก็ถือว่ายังได้พอๆกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวดูว่ายกสองจะเป็นยังไงครับแต่ว่าก็ถือว่าออกอาวุธกันได้ดีครับ เดินเข้าหาจะแทงเข่าต้องระวังเลยครับเตะไปครับโอ้ยโดนเตะขาคืนครับเตะไปเจอเขี่ยขาคืนเลยทันทีครับ กานิจอนอฟไม่ปล่อยให้เตะเปล่าๆครับอุ้ยโดนหมัดซ้ายมาครับพยายามจะโต้ด้วยศอกนะครับผมทางขุนศึกครับแล้วอุ้ยเขี่ยปัดล้มลงไป อืม อืมโดนครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับแล้วหมัดซ้ายเข้ามาอีกแล้วครับแม่จะคว้าง่ายๆไม่ได้นะครับเตะไปครับผมแม่บอกว่าโดนกระจับหรือเปล่าครับ อืม เอาฮะต้องระวังนิดนึงครับผมพยายามจะเตะขาแล้วครับผมแต่ว่ามันไปถูกกระจับนะครับ ต้อง วัดระยะให้ดีครับ ที่มาปัดออกครับผมเดินเข้าหาเตะขวาอุ้ยแต่ว่าเจอหมัดซ้ายคืนเหมือนกันครับต้องระวังเลยครับจังหวะที่เตะเนี่ยเป็นจังหวะที่จะโดนหมัดสวนที่เร็วสุดแล้วนะครับ เดินเข้าหาครับผมจะคีบตีว่ายังไงตีไปเอา วงในยังไม่ค่อยได้เปรียบกันเท่าไหร่ครับ ถีบหน้ามาครับเอาครับเจอแทงครับเอา ว่ายังไงครับเนี่ยก็ขวางหน้าไว้ได้นะครับผมแต่ว่ามันตีต่อไม่ได้ครับ มาต่อยแล้วก็พยายามจะเคลียร์ขาครับขุนศึกเดินเข้าหาเตะไว้สูงโอ้โหเตะสูงแต่ว่าเจอเตะขาล้มลงไป เอาฮะถีบสกัดไว้ครับเดินบุกเข้าใส่ครับเป็นฝ่ายเดินเร็วขึ้นนะผมขุนศึก เดินมาเจอหมัดซ้ายดักไว้เหมือนกันดูครับจะหมุนออกแล้วเราก็พยายามจะใช้หมัดซ้ายครับแล้วดูครับโดนแทงครับแทงครับตีครับเอาฮะ เริ่มเห็นนะครับว่า ทางกานิจอนอฟมูลิสแบกเนี่ยเริ่มอ่อนลงนะครับโดนคีบตีนะครับ เตะมาครับผมโอ้ยขวาสูงครับ เดินเข้าหาถีบสกัดไว้ก่อนครับ มูลิสแบกก็วนหน้าผมออกหมัดคอยโต้ตลอดครับอืมต่อยลำตัวมาครับผมถีบไปแล้วว่ายังไงโอ้จะฟันศอกครับจังหวะเมื่อกี้ครับ เหมือนบอกว่าถีบแล้วก็จับมันเลื่อนหรือเปล่าครับแม่หรือว่าเป็น มุกในการถ่วงเวลาก็ไม่เข้าใจครับตรงตรงนี้ดูกันไปก่อนครับ อืมนะครับต่อยซ้ายมาครับนี่ฮะกระโดดถอยหลบแล้วก็คอยต่อยซ้ายครับเตะขามาแล้วดูหมัดขวาดอกนี้ครับแทงเข่าเข้าไปเข่าเข้าไปอีกทีนึงฟันศอกฟันศอกเอาครับแหมจังหวะนี้ได้เปรียบครับอืมขวางหน้าแล้วหล่นนะครับตอนนี้เอาฮะโอ้มีแผลแตกนิดนึงครับ โอ้ครับจังหวะหมัดเมื่อกี้ใช้ได้ผลเลยนะครับผมไม่ค่อยต่อยเท่าไหร่ครับผมสำหรับทางของขุนศึกครับ แต่ว่าต่อยทีก็ได้ได้ผลครับดูครับต่อยลำตัวไปแล้วอืมแทงเข่าแล้วขวางหน้าไว้อีกทีนึงครับดู ตอนนี้นี่แม่ยกนี้ทางของขุนศึกนี่ค่อนข้างทำได้ดีกว่านะครับได้จังหวะฉายเมื่อกี้แล้วเตะขวาไปครับ เดินลุกไล่เขาใส่เหวี่ยงซ้ายไม่ถึงครับต้องระวังหมัดซ้ายของทางกานิจอนอฟเช่นกันนะครับดูครับผมต่อยไปแล้วแทงเอาโอ้โหนี่ครับ เริ่มมองพี่เลี้ยงแล้วครับผม เดินเข้าหาหมัดซ้ายคอยดักไว้อยู่ครับ ยังมีแรงอยู่ครับเหวี่ยงขวาแล้วพยายามจะวนออกเดินเข้าหาฟันศอกแหมไม่ถึงครับผมโดนคีบตีไป ตั้งใจฟันเลยนะครับผมแต่ว่าแหมไม่ถึงระยะอาวุธไม่ถึง เอาทางของเอ่อกานิจอนอฟนี่รู้สึกมีทางซ้ายนี่รู้สึกมีแตกแล้วพะวงนะครับผมเดี๋ยวดูภาพช้ากันนิดนึงครับจังหวะที่เอ่อทางของขุนศึกเนี่ยได้เปรียบครับดูครับเดินเข้าหาแล้วเหวี่ยงซ้ายดอกนี้ยังไม่โดนครับแต่ขวาดอกนี้โอ้ยหน้าหงายเลยครับแล้วดูครับโดนแทงไปหนึ่งทีสองทีแล้วนี่ครับอืมฟันศอกไปครับสองทีครับแล้วอืมสามทีครับเนี่ยครับโอ้โหดูครับตอนนี้พอโดนแล้วแตกเลยครับโอ้ก็เลยได้จังหวะครับนี่ครับชุดนี้ ในยกที่สองนี่ขุนศึกน่าจะนำไปก่อนนะครับผมเพราะว่าได้จังหวะเมื่อกี้ครับมาดูนะครับในยกที่สามจะจบยังไงครับเดินเข้าหา เดินมาถีบกันครับนำก่อนเลยครับเดินโอ้ยเหวี่ยงหูขวาแต่ว่าโดนเตะขึ้นมาเหมือนกันเดินบี้เข้าใส่ต่อยลำตัวแล้วหมัดซ้ายครับโอ้เข้าครับแล้วคีบมาอืมทุ่มลงไปครับ ต่อยแล้วได้ผลนะครับผมเดินมาเหวี่ยงโอ้โหเต็มเต็มครับเหวี่ยงซ้ายดอกนี้ร่วงลงไปเลยครับโอ้โหดูครับ โอ้ทางอาจารย์แล้วก็พี่เลี้ยงครับผมดูมั่นใจเลยแล้วครับผมสุดยอดครับโอ้นี่ครับผมครู ที่เป็นคนเทรนหมัดให้กับทางของขุนศึกนะครับโอ้ทำได้ดีครับดูครับเนี่ยทางของพี่เพชรธนงครับบอกว่าทำไมไม่ต่อยตั้งแต่ต้นนะครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันหน่อยนะครับ จังหวะนี้ทำได้สวยนะครับดูฮะดูครับบี้เดินเข้าหาแล้วต่อยลำตัวครับแล้วก็นี่ฮะเหวี่ยงซ้ายครับดูครับซ้ายแล้วจับมาตีเข่าคือพอใช้หมัดนะครับผมก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ อ่าแล้วดูจังหวะที่ลุกขึ้นมาครับ คือมาตั้งแต่ยกช่วงหลังยกสองครับแล้วดูครับนี่ฮะโอ้ทางของมูริสแบกเนี่ยเหมือนพยายามจะฟันศอกครับแต่เจอโอ้ยเหวี่ยงซ้ายครับตบเข้าไปเต็มๆครับผมร่วงลงไปฮะ ทำได้สวยครับผมก็น็อกไปนะครับผมในยกที่สามครับแค่ยี่สิบสี่วิเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าวันนี้ทางของ ขุนศึกเนี่ยคว้าชัยไปได้นะครับผมก็ ต่อยมานะครับผมสี่ไฟท์ครับคว้าชัยไปได้สามไฟท์แล้วนะครับแล้วก็ไฟท์นี้เนี่ยคว้า โบนัสไปด้วยนะครับผม สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับผมจากค่ายซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ครับที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ดูนะดูคล้ายๆกับทางของซุปเปอร์บอนเลยนะครับผมลักษณะท่าทางอะไรอย่างนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมให้กับทางแอดทีแล้วก็ขุนศึกซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ด้วยครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ